ใส่รอบสองแล้วได้ล่ะ
ง่ว
รอบแรกบ่ขึ้น
อาเด้อ
มันว่ามันเลือกปวดว่าไปไปปั้นไม้ไป
เออ
บ่บ่บ่ถูกใจ
ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้า เออ อืม เดือนพฤษภาคม ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนเจ็ด ปีมะเสงตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาให้ผีสัพพีให้คอน คือว่าได้ยินเสียงอึ่งปานใด คือบ่ออกเบิดหรอ เออ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโล โค เวนัสตุมาเตภวัตวัน โย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม ทันติอายุวันโน สุขัง พลังปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ ยานามาทายานามันธนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมัสสกายาสาทิติยายาปนายา หิงสุปารติยาพระมจาริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน เทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตทานิมยังภันเต อาปุญญา ภะตุกิจจามยัง ภะตุกะ นิยา
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทา
สาธุภันเตเตสัมมังคลานิยาจา
เอวังโหตุขอความปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเถิด
สาธุ อักษาไปใส่